สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการขึ้นรถไฟฟ้า Bts สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้บริการมาก่อนนะคะ หรือว่าใครที่นานๆจะเดินทางด้วย Bts สักครั้งหนึ่งนะคะ เรามาอัปเดตการซื้อตั๋วโดยสารการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า Bts ในปี 2565 กันนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เมื่อเราขึ้นมาบนสถานีนะคะ เราสามารถที่จะไปซื้อตั๋วตรงที่จุดบริการได้ที่เห็นตรงนี้นะคะ บอกเขาว่าจะไปสถานีไหน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งต้องไปรอคิว ก็ จะแนะนำวิธีการซื้อตั๋วโดยสารโดยซื้อด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตู้อัตโนมัติที่จะมีอยู่ในทุกสถานีนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ เริ่มต้นว่าเราจะไปสถานีไหนอัตราค่าบริการเท่าไหร่นะคะ มันจะมีป้ายที่ว่าชี้แจงให้ตามแบบนี้เลยนะคะ เราก็ดูนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ปี 65 มัน การซื้อตั๋วเนี่ยจะใช้วิธีระบบสัมผัสแทบทั้งหมดแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะมีหลายตู้ให้เลือกนะคะ สำหรับตู้นี้จะเป็นตู้ที่มีเฉพาะการหยอดเหรียญนะคะ นี่นะคะ หยอดเหรียญได้อย่างเดียวก็จะมีหน้าจอให้ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตู้ที่รับธนบัตรด้วย เดี๋ยวเราไปลองทำกันแบบรับธนบัตรนะคะ จะได้ดู ค่ะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบหยอดเหรียญนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งแบบธนบัตรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเลยนะคะ ซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ การออกจากสถานีต่างๆนะคะ สถานีที่เราจะไปในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่เสนานิคม แล้วก็เราจะไปกันที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็ใช้ระบบสัมผัสค่ะ ปัจจุบันนี้กดไปเลยนะคะ ว่าเราจะไปสถานีไหน แล้วก็กดเลือกสถานีค่ะ นี่นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นให้เลยว่าเราอยู่สถานีไหนไปสถานีไหน ค่าโดยสารเท่าไหร่ ถ้าหากว่า2คน3คนก็กดเพิ่มจำนวนไปนะคะ แต่เราไปคนเดียว เอาละค่ะ เราใช้ใบร้อยหยอด ปรากฏว่ามันไม่รับใบร้อยเรานะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ พอเช็คดูแล้วปรากฏว่าใบร้อยเป็นแบบ ใหม่มากนะคะ ตู้ก็เลยไม่รับ ก็เลยต้องใช้ใบ 20 แทนนะคะ ค่าโดยสาร 33 บาท ก็ใส่ไป 40 บาทนะคะ เราก็จะได้ตั๋ว นี่คือตั๋วเที่ยวเดียวนะคะ แล้วก็ได้รับเงินทอนก็หยิบเลยค่ะ เอาตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตั๋วนี้เข้าไปในสถานีกันค่ะ การเข้าสู่สถานีนะคะ ก็สังเกตดูตรงลูกศรค่ะ ถ้าหากว่ามีลูกศรสีเขียวตรงนั้นคือเข้าได้นะคะ เราก็ใช้ตั๋วที่เราได้เนี่ยมาแตะเลยค่ะ มันจะมีที่แตะนะคะ แตะปั๊บประตูจะเปิดเราก็เดินเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าจะมี2ฝั่งนะคะ เรามาเช็คดูว่าเราจะไปฝั่งไหนนะคะ มันจะมีป้ายอยู่ คุณจะสังเกตดูนะคะ พอออกจากตรงที่ทางเดินก็จะเจอป้ายทุกสถานีนะคะ จะบอกแบบนี้ เราก็มาเช็คดูเลยค่ะว่าทางไปเคหะนะคะ สถานีที่เราจะไปคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะว่านี่แหละฝั่งนี้คือไปอนุสาวรีย์ เดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันให้ชัดๆ คุณจะได้สังเกตได้ว่าถ้า ไม่ใช่สถานีที่เราไปมันจะเป็นยังไงมาดูนะคะ ตรงนี้ไปคูคตนะคะ แล้วก็มาดูเทียบกัน ดูจากสีเขียวนะคะ สีเขียวคือสถานีที่รถไฟฟ้าฝั่งนี้จะผ่านนะคะ สำหรับที่เราจะไปคืออนุสาวรีย์เห็นไหมคะ จะเป็นสีเทานะคะ คือรถไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราต้องไปขึ้นฝั่งนู้นนะคะ เราไม่ต้องรู้นะคะว่าคูคตไปถึงไหนอะไรยังไงก็ไม่จำเป็นนะคะ แค่เรารู้ว่าฝั่งเราก็ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะคะ ถึงจะไปได้ เพราะฉะนั้นขึ้นฝั่งนี้ค่ะ เราต้องขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อไปรอรถไฟฟ้าที่จะเข้าชานชาลาตามนี้นะคะ ทุกสถานีจะเป็นอย่างนี้หมดนะคะ ถ้าเป็น Bts เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ถ้าเป็น MRT ก็จะลงข้างล่างเพื่อจะเดินทางนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เพราะฉะนั้นคนจะน้อยมากนะคะ แต่ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนนี่ก็คือคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นการซื้อตั๋วโดยสารมันจะลำบาก ถ้าหากว่าเราไปซื้อที่พนักงานอย่างเดียวนะคะอาจจะต้องไปรอคิวนานมาก เมื่อรถโดยสารมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันแล้วค่ะ ตั๋วโดยสารที่เราได้มาแต่กี้ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นตั๋วเที่ยวเดียว การเข้ามาเราใช้วิธีแตะนะคะ แต่เวลาออกไปมันจะต้องใช้วิธีสอดคืนตั๋วให้เขานะคะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีออกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทุกสถานีนะคะ นี่นะคะจะมีเสียงบอกว่าเราถึงสถานีไหนแล้ว แล้วก็มีป้ายนะคะ จะอยู่ตรงประตูทุกประตูนะคะ จะมีป้ายให้เรารู้ว่าเราอยู่ในสถานีไหนกำลังไปสถานีไหนนะคะ สังเกตฟังจากที่เขาประกาศก็ได้ หรือว่าจะดูป้ายก็ได้นะคะ จะมีให้ดูแบบนี้ทุกสถานีเลยนะคะ
Please keep your mask on throughout your journey. Maintain a safe distance while standing or sitting
แล้วก็ถ้าถึงสถานีเชื่อมต่อที่จะสามารถไปลงรถใต้ดิน MRT ก็จะมีการบอกนะคะ จะขึ้นออกมาว่าตรงนี้เป็นสถานีต่อเชื่อมนะคะ เช่นตรงนี้เราถึงสถานีจตุจักรนะคะ ก็จะสามารถต่อเชื่อมรถไฟฟ้าใต้ดินลงไปสถานีหมอชิดได้นะคะ ที่ตรงนี้ค่ะ เสียงประกาศก็จะมีทั้งเสียงภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราถึงสถานีหมอชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถจะมาเปลี่ยนรถตรงนี้ได้นะคะ ตรงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวก็เปลี่ยนรถได้เหมือนกันนะคะ ลงใต้ดินตรงนี้หมอชิดก็เปลี่ยนได้อีกสถานีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงบอกค่ะว่าเราจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ตรงนี้อยู่ที่สนามเป้าค่ะ
สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station, Victory Monument. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument.
ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกกันค่ะ มองหาทางออกเลยนะคะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ บันไดทางลงตรงนี้เราสามารถจะเดินฝั่งไหนก็ได้นะคะ ไม่มีการจำกัดฝั่งนะคะ สามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ เพราะว่าเราต้องรู้จุดหมายปลายทางว่าเราจะไปไหนใช่ไหมคะ มันก็จะมีป้ายบอกนะคะ เพราะว่ามันจะมี 4 ทางออกด้วยกันทุกสถานีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าเราจะไปไหนแล้วก็ออกทางไหนนะคะ นี่นะคะ เหมือนทางออก 1 2 อย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาอ่านป้ายเลยค่ะว่าถ้าไปฝั่งนั้นเราจะไปออกอะไรได้บ้างนะคะ เช่นตรงนี้เนี่ยค่ะ โรงแรมพูลแมนเซ็นจูรี่นะคะ ก็ไปดูสำหรับเราวันนี้เราจะไปโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาออกตรงนี้นะคะ ทางออก 3 4 เห็นไหมคะ ก็จะมีป้ายบอกว่าไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ โรงพยาบาลราชวิถีต้องออกฝั่งนี้นะคะ เราก็เดินไปตามป้ายเลยค่ะ เพื่อจะไปออกทางออกที่ 3 หรือ 4 นะคะ นี่นะคะ ตั๋วที่เราเตรียมไว้ เตรียมตั๋วให้เรียบร้อย แล้วก็ดูนะคะ ดูเหมือนเดิมเลยค่ะ คือลูกศรนะคะ สีเขียว ถ้าตรงไหนมีชี้ก็คือแปลว่าเราออก แล้วก็ใช้บัตรสอดเข้าไปนะคะ สอดคืนแบบนี้นะคะ แตะจะไม่เปิดแล้วนะคะ โอเคค่ะ สอดคืนเข้าไป ประตูจะเปิดออกมาได้เลยนะคะ ทีนี้ก็ดูค่ะว่าเราจะไปฝั่งไหนนะคะ 3 ก็ไปทางหนึ่ง 4 ก็ไปอีกทางหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับคนที่เป็นมือใหม่ในการหัดใช้ Bts นะคะ เพราะว่าตัวเองตอนที่มาใช้ Bts ตอนแรกนี่ก็มีความเงอะงะทำอะไรก็ไม่ถูกอยู่พักใหญ่เลยนะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับคุณบ้างค่ะ ยังไงฝากกดติดตามช่อง Lady Joy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ